สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับแอสตันวิลล่าเซ็งมาคัส แรชฟอร์ดเดี้ยงสอบปิดเทอมยาวอดช่วยทีมจนจบซีซั่น โดยข่าวนี้ครับวิลล่าเจอข่าวร้ายก่อนลงเล่นนัดสำคัญกับพาเลซเนื่องจากทีมของกุนซืออุไนเอเมรี่เนี่ยไม่มีชื่อของแรชฟอร์ดที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัวอยู่ในโผด้วยสาเหตุบาดเจ็บครับกระทั่งหลังจบเกมนะครับซึ่งสิงห์ผงาดพ่ายแพ้อย่างขาดลอยสามประตูต่อศูนย์ชวดเข้าชิงชนะเลิศถ้วยน็อกเอาท์เอเมรี่เผยกับสื่อว่าศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษมีปัญหาที่แฮมสตริงต่อกรณีดังกล่าวนะครับเดอะซันเนี่ยเชื่อว่าแรชฟอร์ดลงเล่นเกมสุดท้ายให้วิลล่าไปแล้วเนื่องจากเขาส่อแววล้างสนามไปตลอดช่วงที่เหลือของซีซั่นแถมอนาคตของเขานะครับยังไม่มีความชัดเจนเช่นกันแม้จะมีเงื่อนไขย้ายสู่วิลล่าพาร์คด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทครับทั้งนี้ครับดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสร้างผลงานให้วิลล่า สี่ ประตูและ หก แอสซิสต์หลังย้ายมาจากผีแดงในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก่อนเจ็บขณะซ้อมเมื่อวันพฤหัสบดีโดยซีซั่นนี้เหลือเวลาให้เขาฟื้นร่างกายอีกหนึ่งเดือนเนื่องจากเกมปิดซีซั่นของพรีเมียร์ลีกจะฟาดแข่งกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับทุกท่านคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ